แล้วก็ที่อาจารย์ได้เซตอุปกรณ์ในลักษณะนี้มี grating แล้วก็มีไม้บรรทัดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้อาจารย์หาความยาวคลื่นของแสงสีเขียวที่เห็น นะคะ เหมือนเปรียบเสมือนว่าตรงนี้ค่ะ เป็นแสงที่ไปตกกระทบทำให้เกิดแสงสีเขียวใช่ไหมคะ แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาเรา เวลาเรามองผ่าน grating อะค่ะ เราจะให้แสงสีเขียวตรงนี้เป็นแถบสว่าง A0 เลย หลังจากนั้นก็จะเห็น A1 อยู่บนสเกลข้างหลัง พอเราได้ A1 มาเราจะได้ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda ค่ะ
ครับขอเรียนเชิญคุณครูรับเบรกตรงด้านนอกด้วยนะครับ
เราก็จะหา lambda ได้ว่า lambda ที่เราเห็นอะมันเป็นสเปกตรัมยังไง
ตอนนี้มีคุณครู ประมาณสักส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่มี grating อาจารย์ก็บอกว่าให้ใช้
ครึ่งทีมแล้วนะครับไปที่รับเบรกตรงข้างนอกนะครับ ขอเรียนเชิญแล้วก็หลังจากรับเบรกเสร็จแล้วนะครับ
CD อันนี้ได้ มันก็เปรียบเสมือนว่าเป็น
ขอเรียนเชิญกลับเข้ามาที่กลุ่มนะครับอีก
grating ได้ด้วยเหมือนกัน
5 กลุ่มที่เหลือเราจะเริ่ม
นะคะ
ประมาณ
เพราะว่า
14:55 นาทีนะครับ
เอาเหมือนกันค่ะ แต่อาจารย์เอาลองทำให้ดูอะค่ะว่า ถ้ายิงแสงไปแบบนี้ค่ะ จะเห็นเป็น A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  เท่ากับ1แล้วก็ลบ1ถ้าจะยิง grating ไปมันก็จะมีลักษณะนี้เหมือนกัน แสดงว่า grating กับแผ่นซีดีแบบนี้ค่ะ ที่เราลอกแล้วอะค่ะ ใช้แทนกันได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
จำนวนวัตต์ของหลอดไฟมีผลไหม
ตอนนี้ขอแค่เป็นหลอดใส่ไส้แบบ ตามโจทย์เลยค่ะ
อันนี้จะสว่างหน่อยแต่ผมจำวัตต์ไม่ได้ แต่ว่าก็มันก็แค่ความวัตต์มันก็แค่ขึ้นกับความสว่างขึ้นอยู่ว่าอาจารย์ต้องการให้มันเห็นเส้นชัดแค่ไหน อาจารย์ไปซื้อมาลองหลาย ๆ วัตต์ก็ได้ครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ <laughs> ว่ากี่วัตต์แต่อันนี้เป็นหลอดฮาโลเจน เป็นหลอดฮาโลเจน มันจะมีหลอดทังสเตนแบบนั้น เป็นหลอดไส้ธรรมดา แต่ว่าอันนั้นน่ะ มันจะมีความใหญ่เส้นทังสเตนมันจะยาวนิดนึงทำให้เวลายิงไปที่ตัวซีดีแล้วเส้นสีเขียวมันจะกระจายกว้าง มันจะไม่คมเท่าไหร่
อาจารย์ลองมามองบริเวณนี้ได้นะคะ ลองมองผ่าน grating จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ เพราะถ้ามองตรงนู้นจะไม่เห็น
จะไม่เห็น
แผ่นกระดาษเขาเอามาทำทำไมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเอามาบังไว้เพื่อให้เราเห็นสีเขียวอะ
มันก็จะเป็นสีเขียวเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะ
เส้นสีเขียวชัดเจนขึ้น
แล้วเป็นอันนั้นคือ A0 แต่ว่ามันก็จะมี A1 ที่อาจารย์ต้องมองเห็นเนี่ยมองทะลุมาใช่ค่ะ
ถ้าไม่เอาใส่ก็คือ
มันก็อาจจะสะท้อน
มันสังเกตยาก
แต่
ใช่ๆอาจจะสังเกตยาก
มันก็อาจจะมีแสงสีอื่นด้วยที่ไม่ใช่สีเขียว แต่ตอนนี้มันจะเห็นสีเขียวค่ะ
จำนวนอาจารย์ครับจำนวนช่อง grating
จำนวนช่อง
แล้วแต่
grating
จำนวนช่อง grating ก็คือ ไออันนี้อะครับ
ค่ะอาจารย์ใช้กี่ช่อง
ก็แล้วแต่เลยครับแต่ว่าอย่างอันนี้มันก็เขียนไว้แล้วว่า600เส้นต่อมิลลิเมตร อาจารย์ก็ต้องใช้1/600ก็จะเป็นระยะห่างระหว่าง
อา
ไอ้ค่า d ครับไอ้ค่า
ความกว้าง
d ก็คือระยะห่างระหว่าง slit ก็คือ1/600อันนี้ครับ600มิล แต่ว่าอาจารย์มี grating อันอื่นไม่จำเป็นต้อง600ก็เส้นก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน ใช่ไหมคะไม่มีผล อยากไปดู
แล้วเราควรเปลี่ยน grating ไปเรื่อยๆไหมคะเวลาทำการทดลอง
อ่า
ถ้าเราไป set grating ให้เปลี่ยนเป็น
ก็
อ่า
ตัวแปรต้น
มันก็คงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่เราก็เช็คดูได้เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยน grating ไอ้ตำแหน่งการเลี้ยวเบนก็จะเลื่อนไปขยับไปแต่ว่าพอคำนวณ
อ๋อ
lambda กลับมามันควรจะเท่าเดิม
ก็มาเหมือนเดิม
การมองใกล้ๆ จะเห็นสีเขียว
เพราะมันเป็น lambda ของแสงเดิมที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ
อ๋อแล้วอาจารย์บอกว่าต้องลองเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าในโจทย์เขาให้เอียงด้วยเขาให้ลอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอียงด้วยว่าแสง
เอียง ว่าสีมันเปลี่ยนไหม
อ๋อ เอียงเอียงยังไง
เอียงในแนวตั้งฉากกับหลอดไฟอ่ะแกนหมุนก็คือแกนหมุนก็คืออยู่ประมาณเนี้ยครับเอียง
อย่างวางเฉยๆเรียกว่ายังไง
วางเฉยๆเรียกว่าไม่เอียง ก็มุมอาจจะเป็นมุมศูนย์อ่ะมุมศูนย์ เอียงที่มุม10 20 30อันนี้คือ90
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าเอียงแล้วมันจะบัง ถ้าเอียงเยอะจะบัง
ถ้าเอียงเยอะก็แต่จริงๆก็ไม่บังเท่าไหร่เพราะว่าแถบการเลี้ยวเบนมันจะอยู่เลยซีดีออกไป
เหรอคะ จะวาง
มีคำถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ไปพักเบรกนะคะ
อาจารย์ถือน้ำนะเดี๋ยวคอแห้งนะ
ค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ไปอาจารย์เลยเหรอ
แสดงว่าเราต้องเอากระดาษมาบังตลอดการทดลองเหรอคะ
ไม่บังก็ได้เราทำในห้องมืดเราก็ไม่ต้องเอากระดาษมาบัง
อ๋อ
ถ้าเราเนี่ย
ค่ะ
ใช่เวลาทดลองเราต้องทดลองในห้องมืดอยู่แล้ว
ไม่บังอะค่ะอาจารย์เราจะเห็น
ใช่
เยอะมาก
อันนี้เขาเพื่อให้มันมืดลงเพื่อให้อันนี้มันห้องมันสว่างเพื่อให้เห็นชัด
ให้เห็นแสงสี
หนูก็ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ใช่
เอ๊ะทำไมมันต้องเป็นแสงสีเขียวด้วยคะ
อาจารย์นะผมอยู่ตรงนี้ผมยังเห็นสีเขียวหลายเส้นเลย
เขาให้สืบเสาะ หา lambda ของแสงสีเขียว
เยอะใช่ไหมคะ
เขาระบุมาเลยใช่ไหม
หนูยังมอง
ใช่
คะว่ามันจะเป็นแสงสีเขียวแล้วเราก็เห็นแสง
ไม่เห็นเลยหนูฟังจากอาจารย์
ไม่
สีเขียวจริงๆอะ
มองผ่าน grating
ถ้าตรงเนี้ยเราเห็นอยู่ปรากฏการณ์แต่ถ้าเราไปดูผ่านสลิดอะเราจะเห็นความคมมากขึ้นเราก็จะเห็น ตำแหน่งที่ A1 อะ A0 ตรงกลางใช่ไหม A1 เราก็จะเห็นริ้ว
ค่ะ
ก็ต้องดูตรงนี้
ดูที่แผ่นซีดีค่ะ เวลามองก็มองให้อยู่ในระดับอย่างเงี้ยก็จะเห็น
อยากเห็นอะว่าหน้าตาเป็นยังไง
ไปอยู่แถวๆเนี้ยก็จะเห็น
อาจารย์เราเอาฉากนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อเวลาอาจารย์เซตแบบเนี้ยค่ะให้เวลาเราเห็น
ใช้วัด
มองผ่าน grating เพื่อหาความยาวคลื่นของแสง ถ้าสมมุติว่าเราหาความยาวคลื่นของแสงเนี่ยถ้าสมมติแสงมันได้ความยาวคลื่นเดียวก็แสดงว่าเป็นแสงอันเดียวใช่ไหมคะแต่อาจารย์แต่หนูก็ยังไม่ได้ทำการทดลองนะคะแต่เขาก็บอกว่าเหมือนไม่ใช่มีอันเดียว
แอบส่อง
คือตอนนี้เป้าหมายของเราหา wavelength ของชีใช่ไหม
ไม่ค่ะของอันนี้ค่ะของแสงสีเขียวอันนี้ที่เราเห็นเพราะว่าเวลาเรามอง
อ๋ออันนั้น อ๋อแสงสีเขียว แล้วแสงอันนี้ไปตกกระทบตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาเราโดยผ่าน grating
Grating
และเราก็จะเห็นแถบสว่าง A0 ก็คือไอ้อันเนี้ยอันแรกแล้วใน grating อ่ะเราก็จะเห็นเป็น A1 ซ้ายขวา เพื่อเราจะได้ค่า x จาก A0
หาความยาวคลื่นของตัวนี้
ของตัวนี้ใช่ค่ะของแสงสีเขียวอันนี้
แสงสีเขียวอ๋อหา wavelength ของสีเขียว
ใช่ ดูว่ามันใช่ดูว่าสเปกตรัมมันเป็นยังไง